สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบรถสีแรงๆนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะคะ กับรถ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด EL นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะใครที่เป็นสาวก Honda ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สนใจโทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่ชชิง เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมเส้นใหญ่ๆเลยนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆ ใสๆเลยนะคะ ลูกค้าด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงแก้มข้างรถให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้ก็สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ ในส่วนของมือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ Honda มีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับรถ Honda นะคะ เขาจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะหรูหราสวยงามทันสมัยเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Honda เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ ได้รถสีสวยๆคันนี้ไปใช้งานเลยนะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะรับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะเราคัดรถคุณภาพเกรด A นะคะ มานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาสวยงามเป็นรูปตัว C นะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหลังจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ลูกค้าติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไรฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ สวยหรูหราทันสมัยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะออกสีเทาๆนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้คู่หน้านะคะ ที่เปิดฝาประตูด้านท้ายนะคะ หรือฝากระโปรงหลังก็คือจะอยู่ตรงแผงประตูนั่นเองนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้ากุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ สตาร์ทมือนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากโทรศัพท์อ่าได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะคะสำหรับคันนี้คอนโซลของรถนะคะเขาดีไซน์มาสวยหรูหราทันสมัยเลยนะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของหน้าจอด้วยนะคะ ได้หน้าจอด้วยนะแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลย มีในส่วนของปุ่ม Eco Mode มาให้ด้วยนะคะ ปุ่ม Eco นะคะก็คือเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะจะลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ นี่เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะคันนี้ คอนโซลรถนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำดีไซน์สวยงามเลยนะคะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลยนะคะฝ้าเพดานนี่คือแบบใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้าไฟติดครบทุกดวงนะ คอนโซลกลางนะคะเขามีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะคะ สามารถปรับระดับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ ไว้เก็บสัมภาระก็ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เขาเก็บสัมภาระนะคะเขาก็เก็บในส่วนของกระเป๋าไว้ให้ลูกค้านะคะ ลูกสวยๆเลยนะคันนี้รับรองว่าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะหนัง คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพเบาะแน่นๆเต่งๆตึงเลย ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ได้เป็นแบบเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์สีสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้ก็กว้างๆกันเลยนั่งสบายๆนะคะ ลูกค้าเขามีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ด้านหลังให้หนึ่งช่องด้วยนะไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็เบาะรถตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้เขาดีไซน์มาทรงสปอร์ตหรูหราทันสมัยเลยสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่เป็นสาวก Honda นะคะ ห้ามพลาดกับรถคันนี้เลยนะคะ Honda Civic FC นะคะ ทรงสปอร์ตสวยหรูหราคันนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้เขาก็มีในส่วนของถาดท้ายนะคะ มีส่วนของถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า บอดี้ด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ ลูกค้าบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ บอดี้เดิมๆนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะเขามีอะไรมาให้เราบ้าง นี่ ด้านล่างมีล้ออะไหล่อุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ แม่แรงก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆเลยขอบยางนะคะ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Honda Civic ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้นะคะ สภาพสวยๆ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ เครดิตดีจัดรถสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะ เพราะว่าเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นัด add ไลน์ได้เลยนะคะ เรามีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ นัดยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยๆเลย ลูกค้านะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้นะคะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่นะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ กับรถ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นัด add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ